เดี๋ยวพี่เอามุกแบบฮาๆให้เองแบบเป็นแบบเหมือนมุกคำคมอ่ะเหมือนแจ๊สชวนชื่นที่แบบเล่นกับไอ้พวกตั๊กบริบูรณ์อ่ะที่แบบว่าโอ้รถคันนี้สุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราเลยครับตัวนี้มันเป็นคำฮิตในวัยรุ่นไงสุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราเลยครับเอามุกนี้ไปเล่นนะ ฮาเชื่อกูเดี๋ยวด้วยเบสแบบขยับเหงือกเลย เอาเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โชว์รูม Dcar ครับและนี่คือ Honda HR-V ครับสีขาวครับตัวท็อป
ครับผม
หลังคาเป็นหลังคาแก้วซันรูฟ
หลังคาแก้วซันรูฟสุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราเลยครับพี่ยอดคั่วไก่ใบกะเพราเลยครับพี่
ซันรูฟเป็นตัวท็อป รูฟเป็นตัวท็อป อะไรนะสุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราเลยครับเอามุกนี้ไปเล่นนะ ฮาเชื่อกูเดี๋ยวด้วยเบสแบบขยับเหงือกเลย ฮาเชื่อกูดิก็กูบอกไปแล้วไงก็ฮาที่เราเตรียมมา
เนี่ยเขาให้ผมเล่นผมมุกผมไม่ใช่สุดยอดคั่วไก่ใบกะเพรา
มุกมึงเป็น
บุ้งกี่บุ้งกี่บุ้งกี่
มีใครจะเอาปุ้งกี่ไหมคะ ปุ้งกี่ คืออะไรจ๊ะ อะไรคะ
พูดถึงแล้วขาวๆพี่เนี่ยเป็นคนชอบผู้หญิงขาวๆมากเลย
อ่า ครับผม
เห็นไม่ได้
เห็นไม่ได้
เห็นแล้วก็เจียวฟาดอยู่ปั้งอย่างนี้เลยอ่ะ ล่าสุดไปเดินโฮมโปรเจอไฟนีออนเดินอย่างนี้เลยอ่ะ
ล่าสุด คืออะไรก็ได้ขอแค่ข่าวไว้ก่อน
ขาวๆอย่างนี้เลยถ้าท่านที่อยู่ตอนนี้นะครับถ้าท่านมีอายุต่ำกว่า18 ปีนะครับควรไปเรียกผู้ปกครองนะครับที่เป็นผู้ชายให้มาทำกระเจียวแข็งให้มาทำกระเจียวแข็งให้ดู
เตือนดิพี่
เอาเตือนนะมาเตือนนะครับมันเป็นมุกตลก
ครับ ครับผม
มันไม่ใช่แบบเอ้ยมาเห็นแล้วมันจะทะลึ่งอะไรขนาดนั้นนะครับมันไม่มีอะไรทะลึ่งขนาดนั้นอยู่แล้ว
ไม่ ไม่มี
จะวัดดูว่ามันเป็นยังไง
อ๋อ
มันมีความแข็งแรงหรือเปล่าถ้ามันอ่อนแอเนี่ย
แข็งแรงหรือเปล่า ครับ
จะไม่ขายลูกค้าเพราะเดี๋ยวลูกค้าไปเกิดอันตราย
อ่า ใช่ครับพี่
แล้วชนมาอะไรมา suspension ไม่ได้ถ้ามันไม่แข็งแรง
ถ้ามันไม่แข็งแรง
ใช่นะมึงฟังเลย
อ๋อ
เป็นไง
พี่เอามือออกเลย
อ๋อโทษที รถนี้เป็นสีเดิมนะครับจากโรงงานคือสีขาวแบบนี้เลยแต่ที่ไม่เดิมโรงงานเลยคือนี่นะชุดแต่งของเราไม่ว่าจะเป็นล้ออันนี้
ใช่ ชุดแต่ง
RE 30เบิกมือหนึ่งนะครับยางนี่มือหนึ่งนะฮะ
RE 30 เบิกมือหนึ่ง ใช่ครับ
เคยสัมผัสพื้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกก็วันนี้และสัมผัสพื้นในโลกด้วยยางตัวนี้นะครับ
ครับผม สุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราครับ
ยางตัวนี้นะครับสัมผัสครั้งแรกในโลกที่ Dcar นี่เลย
ครับผม
สัมผัสพื้นครั้งแรกในโลกที่นี่เลย
ในโลกที่นี่เลย
คือผลิตออกจากโรงงานก็มาสัมผัสเลยใช้คำว่ายางมือหนึ่งแล้วกันนะครับล้อมือหนึ่งเป็น
มาสัมผัสที่นี่ ครับผม
RE 30ครับแล้วก็จัดทรงด้วยสเต็ปของเราเลยนะครับวันนี้เรื่องของการชนไม่มีแน่นอนนะครับใครได้รถคันนี้ไปถือว่ายิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่1อีกไม่ต้องรอพี่น็อตกองสลากพลัดโทรหาทุกๆวันที่16และวันที่1 ถ้าท่านอยากโชคดีเหมือนคนที่ถูกรางวัลที่1ท่านนั้นได้รถคันนี้
ใช่ครับพี่ อ่า ครับพี่ คันนี้แหละครับ
ถ้าท่านเอาไปแล้วคุณสลับเลขกันถูกแล้วก็
อ่า
อาจจะได้เงินจากรางวัลที่1ด้วยก็ได้ท่านไม่ต้องรอให้คุณน็อตโทรหาครับแค่เพียงคุณโทรหาเรานะครับที่เบอร์
ใช่ 0655585888ยินดีให้บริการครับ
แค่นี้คุณก็จะโชคดีเหมือนคนที่ถูกรางวัลที่1แล้วนะครับแต่ตรงนั้นไม่สำคัญครับท่านมาดูถึงตรงนี้นะครับเรามีส่วนลดให้วันนี้เลยนะครับมูลค่า
20,000 บาทครับพี่
จากราคาเต็ม
609,000 บาทครับ
69,000 บาทเหลือเพียง
ใช่ครับ 589,000 บาทเท่านั้นครับพี่
เหลือเพียง
589,000 บาทครับ
ลดไป 20,000 นะครับถ้าท่านยังไม่พอใจเรามี gift voucher เป็นเช็คเงินสดให้ท่านได้ไปเที่ยวทั่วประเทศไทยในช่วงปีใหม่นี้นะครับขอแค่เพียงออกรถกับเราตั้งแต่วันที่1นะครับถึงวันที่31ธันวาคมนี้เรามีโปรโมชั่นที่เรียกว่า
ปีใหม่
Dcar พาเที่ยวครับเรามี gift voucher เป็นเช็คเงินสดให้เลย
9,900 บาทครับพี่
ให้เลย
9,900 บาทครับ
ให้เลย
สุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราครับ
กับโปรโมชั่นที่มีชื่อว่า
Dcar พาเที่ยวครับผม
และโทรหาพวกเรานะครับไม่ต้องรอให้ถึงวันที่1หรือที่16แค่เพียงคุณออกรถตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่31ธันวาคมนี้ท่านก็จะโชคดีแบบนี้ไปอยู่ในมือแล้วครับ
ครับผมสุดยอดคั่วไก่ใบกะเพราครับ
อ่ะบุ้งกี่ก็มา <laughs>